ช่องแม่เพียรวานรชาแนลนะคะวันนี้มาส่งเพื่อนคุณครูใหญ่ยาวนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม ครับก็มี
มีของมาฝากมีกล้วย
โอ้ยเนาะ
เอ่อแซนด์วิชมาแบ่งกันกินเสือลุงจิม
ครับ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 ผม
พอดีวันนี้เป็นฝรั่งหน่อย <laughs> อาหารเช้าๆเรา
ครับ
ครับ
นะคะ อ่า
ขอบคุณแม่เพียรครับ
ก็
เป็นผู้ให้ตลอดเลยผมยังไม่มีให้อะไร
เอา เอาพ่อเสี่ยวกับคุณนาย
ครับขอบคุณมากครับ
<laughs> กินตามทาง <laughs> กลัวจะมาไม่ทันเมื่อวานนี้นั่นอยากมาอยู่แต่ว่าเห็นเพิ่นลำอยู่แต่ว่า
ครับผม ขอบคุณมากครับ
อ่า
รอเสือพอดีแม่นั่นรอรับคุณเจนที่จะมาซื้อที่มาดูที่เพราะเขานัดเป็นเมื่อวานไม่รู้เขาจะมาเวลาไหนใช่ไหมเราก็ต้อง standby
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเราต้อง standby ไว้ครับ
อ่าฮะ ก็เลยเขามามัดจำแล้วล่ะพ่อเสี่ยว
โอ
ครับ
ห้าหมื่นวันนี้ก็จะเอาไป
้
จ่ายให้ธกสเขาเขาให้เท่าไหร่ก็จ่ายไปเท่านั้นจะได้ปลดหนี้
ครับผม
โอ้
ลูกชายน่ะเป็นหนี้เขาธกสน่ะเงินกูเป็นเงินกู้เงินกู้เป็นเงินกูหมดหกแสนแล้วก็เครียดละบาดนี้เสือ
ครับ ครับครับ
คนไม่เคยเป็นหนี้เฮ้ย
ครับ
ก็เลยนี่แหละว่าโอ้จะทันไหมเนาะว่าจะทันมาส่งทางไหมเนาะว่าไอ้มาส่งทาง <laughs> อยากเบิ่งอยู่เด้อมนแค่น่ะลุงจิม <laughs> ไอ้มาส่งทาง
แล้วคนซื้อที่เขามาจากไหนแม่
กรุงเทพ
อืม
ปรากฏว่าลุงจิมเป็นอย่างที่ลุงจิมพูดจริงๆ
น่ะ
ยาวเลย
เขาจะซื้อไว้พักเสาตอหม้อถนน
ไป ไปลงมา
อืม
น่าจะเป็นกลุ่มวิศวกรโยธา
ถ่ายรูป ก็ ก็บอกไปว่าจะลากลับจะไปตอนนี้กลับ
โอ้
ใช้รถลายๆนั่นแหละมา
ข่าวดีจากแม่เพียรจะ
อืม
เราก็จะรู้ใช่ไหมถ้ารถลายๆ
อ๋อ
ข่าวข่าวดีจากแม่เพียรว่าจะอ่าขายที่ให้ผมหนึ่งไร่
อืม รถของกรมทาง
ขออนุญาตเอารถมาตรงนี้ผมจะเดินหน้าไปไปกลับรถที่นู่น
หนึ่งหมื่นบาท
ได้พ่อเสียได้
อ่า อันนั้นเป็นข่าวปลอม
ครับผม
<laughs> ว่าไงนะอะไรคือข่าวปลอม
ไม่เอาพูดเล่น แล้วตกลงเขามาจำแล้วใช่ไหมแม่
มัดจำแล้วห้าหมื่น
โอ้เลขเลขกี่หลักแม่
อืม
เที่ยวลงมาแล้วเที่ยว
ก็
หกหลัก
ลงมาแล้ว
ค่ะ
อืม
หน่วยสิบร้อยพัน
หมื่น
ตามตามที่ลงในคลิปนั่นแหละเราไม่ได้เอาขึ้นเอาเกิน
ครับ
ก็แถมอาคารให้ด้วยเขาก็พอใจเขาจะจ้าง
อืม
ครับผมนี่ก็คือ
ช่างไปฉาบด้วยถ้ามี
มัดจำแล้วใช่ไหมเนี่ย
เพื่อนของแฟนผมนะครับก็มา
มัดจำแล้ว
หกหลัก
ให้ทั้งกล้วยนะครับทั้ง
แล้วขายในกี่หลักแม่
นะ
อาหารเช้าแซนด์วิชนะครับผมต้อ
<laughs> ขายในกี่หลัก
<laughs>
งขอลากลับครับผมขออนุญาตกลับรถนะครับ
ค่ะค่ะ
แม่ แม่กี่หลักขายนะกี่หลัก
ครับผมขออนุญาตกลับรถนะครับ
ฮะ
ขายกี่หลัก
ผมนี่คือ
ไม่เสีย
เจ็ดหลักไหม
เสี่ยวของแฟนผมนะครับเป็นคุณหมอครับก็ลุง
หกหลักนั่นแหละแสนก็หกหลักใช่ไหม
ต้องคุณเสือนะครับอ่ะ
ขายขายก็หกหลักเหรอ
ถ่ายให้หน่อยเดี๋ยวจะกลับ
ค่ะ
อืม
รถ
ไม่ได้ขายแพง
ครับ
ขออนุญาตไอ้ถอยรถเดี๋ยว
เอานี้ไปกินกับ
อืม
โอ้ยขอบคุณครับคุณลุง
กาแฟ
เอาไม่เสี่ยวฝากถือไว้ให้หน่อยเดี๋ยวไปขับ
โอ้ยมีแต่ให้
กิน
เลื่อน
ผมไม่มี
กับกาแฟ
รถก่อนให้เพื่อนก่อน
อะไรให้เลย
กินแต่กาแฟเด้อ
อืม นี่แหละถ่ายกลุ่มนี้แหละ
เนาะ ครับผมครับผม
เอฟซี ให้ผมมาผมก็ให้
<laughs> ถ่ายรถถ่ายรถนี่แหละอยาก
ต่อนั่นแหละครับผม
ฮะ
ได้รถคันนี้แหละถ่ายเอารถนี่แหละ
อ่ะ
โอ
เคลื่อนตัวยัง้ไง
แม่ราคานี่
อย่าอย่าลืมมาเอาไม้ออกให้หน่อยเลย
ฮ้วย มันเอาเว้าบ่ได้แล้ว มันเต็มมือล่ะ
เดี๋ยวจะเอาให้ เดี๋ยวเอาให้
สองข้าง
เขาเรียกไม้หมอน
ไม้หมอน
ไม้หมอนไม้หมอนรอง
อา ตอนนี้ จะกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวออก
มาอยู่กับลุงพล
ไม้หมอน
หก วัน
อย่าทะเลาะกัน
โอ๊ย ๆ ๆ ๆ
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันเด็กๆถอยมาก่อนเร็วๆเขาจะถอยรถเด็ก
ดื้อจังเลยอะ อา
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนเร็วเร็วเร็ว
เรียกว่าเด็กเคย เคย
นะ
เป็น เด็กรถมาก่อน
<laughs>
อ่าเพิ่งถอยไปนู่นแล้วก็ไปเดินหน้าใช่ไหม โอ้พวงมาลัย power อยู่บ่หรือ power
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 Power Power
ครับเราก็จะเดินทางจากทุ่งนาลุงพลนะไป
เนี่ยตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับแล
standby หรือรอ้
ว
ให้กำลังใจลุงพลป้าแตน
เป็นรถบริษัทเนาะ
อยู่กับลุงพลป้าแตนมา
ศาลจังหวัดมุกดาหารนะ
หกวัน อันนี้จะได้กลับบ้านแล้ว อบอุ่นมาก
เดินหน้ามานี้
ทุกคน
ข้างหน้าเลยครับ
แล้วถอยตูดไปนู่นบ่
ทุกคนน่ารักมาก ดูแลอย่างดีเลย เอาไปวนยาว
อ๋อไปถอยนู่นเลย ไปกลับข้างในนู่นเลย
รถ รถเพิ่นผมเคยเห็นรถจี๊ปคันหนึ่งไม่ใช่ป่ะ
ฮะ
รถจี๊ปคันหนึ่งใช่ไหม
โตโยต้า
เออรถรถที่เพิ่นนั่งหลังคาได้น่ะ
โตโยต้าปีศาจ ค่ะ
โอ้
อันนั้นคือรถลุย
รถลุยโอ้เห็
อืม
<chuckles>
นคันหนึ่งนะ
มีที่หลบแล้ว
คือคันนั้นจะเรียกว่าขึ้นเขาลง
แม่เอ้ยไปไกล
หลบเข้าข้างบ้าน
ห้วยได้หมดเลยเนาะ
ใช
นี่พอดีมีที่ห่ลบ
คันนั้นน่ะ
อืม
ก็ถือไม้หมอนไว้เลยอันนี้เป็นสมบัติของคุณครูใหญ่ใช่ไหมนี่
<laughs>
ไม้หมอน
ไม้หมอน
อ๋อต้องพกตลอดเอา
พกตลอดหนุน
มันมันต้องไป
อ๋อ
เอาไหมอะ
ลองไง
อ่าฮะขอบคุณ
อ๋อ
ลองลอง
ค่ะ
อ่ะปิดก่อนเฮาบัดนี้เดี๋ยวเพิ่น
นี่นะทุกคนนะครับมันต้อง
ค่ะ
มาใหม่
ลอง
ค่ะ
ไม่งั้นมัน มันจะ
ไปอยู่ในจุดที่มันจอดลำบากมันก็จะ
เอ่อรถมันจะไหลไง
ใช่ไหล
ไหลนะฮะเขาต้องมีส่วนตัวไว้เลยนะทุกคนนี่นะ
รถจะไหล รถทัวร์เขาก็ใช้ พวกรถทัวร์ถ้าไม่มีตัวนี้โอ้ยไหลลง
อ๋อ
จบเลย
เหวลงเขาเลย
อืม
เสือจะไปศาลด้วยไหมเนี่ย
ไม่
เสือกลับสุรินทร์ครับแม่
เอ
พาแม่ไปหาหมอ
อที่ว่านะ
ดีใจกับแม่เพียรมากๆเลย
ครับ
เอาจริงๆคลิปนี้อยาก
ไปยืนคู่กันหน่อยกับ
อามามา
ดีใจด้วย
แม่ครู
เออ
ฮะเขาถ่ายก่อน
ยังไม่ได้แลกเบอร์โทรกันเลย
ว่า
อืม
ใคร
กับแม่ครู
อ๋อ
เดี๋ยวค่อย
อืม
นี
<laughs> อื่ม เบอร์โทรเท่าไหร่นะแม่พูดเลยก็ได้จะได้เข้าไปในนี้เลย
ศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ
สามแปดศูนย์ หนึ่งหนึ่งหกหก
ค่ะ โอ้เลขสวยเนาะหกหกนี่เป็นเป็นเบอร์ของแม่ครูหรือของพ่อครู
อ้าว แม่ครู
ของแม่ครูโอเค
อ่า แม่ล่ะบัดนี้
<laughs> เออเออ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าห้าสี่ สองแปดหกห้าเผื่อจะเดินทางมาทางนี้หรือยังไง
ค่ะ
หรือจะไปนอนไร่น้ำหนึ่ง <laughs> เพื่อ
ได้อะไร
อ่า
เผื่อสร้างวิวเอารถเราไปจอดก็ได้
โอ้โหแจ๋วเลย
ถอยถอยถอยค
<laughs>
แล้ว
รับถอยครับ
นี่ว่าอยากจะไปไอ้นั่นน่ะ
มาแล้ว
อะไรนะสวยๆผาอะไรนะที่อยู่สกลน่ะ
ผาแดนบอ
ผาแด่นมันขึ้นได้อยู่บ่
ถือว่าเป็น
ได้ไหมนี่รถนี่
มันไปจอดข้างล่างแล้วก็เราก็เหมารถโดยสารขึ้นไปเขาเขาไม่ให้ขึ้นอยู่แล้ว
อ๋อ บ่
เราไปจอดไว้ตีนภูเลยผาแด่นนะ
อืม
ไปไปในสกลแล้วก็ไปไปเต่าเหมือนกับจะขึ้นภูพานแต่เลี้ยวซ้ายเข้าเต่างอยก็จะผ่านผาแด่น
บ่ โอเค
เหมือนกับเหมือนกับเราจะไปกาฬสินธุ์น่ะนะแล้วก็เราเลี้ยวซ้ายมันก็จะมีเข้าไปเต่างอย
ขอบคุณนะคะ บ่ มาลงมาหาบ่มาหาหมู่บ่นี่
อืม
ไปผาแด่นเพื่อนจะไปผาแด่น
เนี่ยจะส่งกลับบ้านแล้ว
เอาแม่ครูเอาไม้หมอนขึ้นเด้อทางไหน
ไม่ขึ้นรถบ่ครับ
ส่งกลับบ้านแล้ว
เอาขึ้นทางไหนนี่ <laughs>
เอาไม้เอาไม้มา
ขึ้นทางไหนล่ะจะเอาไม้หมอนส่งทางไหนส่งให้พ่อครูเลย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
และแม่ครูจะขึ้นทางไหน
ทางนี้
เออ
ครับ
<laughs> คนไม่เคยมีรถโบราณแล้วแม่ครูจะขึ้นทางไหนดูสิ
ทางโน้น
ที่ถ่ายนี่จะเอาไปให้หลานเติ้ลดูนะนี่
เดี๋ยวผมจะไปจอดที่ลานนะ
อ้าว อ้าวโชคดีแม่ครูพ่อครู เดินทางปลอดภัยเด้อเป็นหมู่เป็นพวกกันคือเก่าฮะแหละไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าว
จ้ะขอบคุณค่ะอื ม โอเค ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะค่ะบ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> อ่าปิดประตูเพื่อนว่าเพื่อนจะไปจอดอยู่ลานนั่นด้วยปะ
รักนะ รักนะ จ้ะ ไหว้ปู่สักหน่อย บอกก่อนจะกลับบ้าน
เออก็ดีเหมือนกันค่ะ
นะ มาอีกนะคะ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะกลับมา
ครับผมกลับมาใหม่ ครับบ๊ายบายนะครับผม
พ่อฟื้นกินข้าวหรือยัง โอ้หม่องเพิ่นไล่สดนี่เนาะคักแท้
ที่ก็ไปส่ง
ส่งผลไม้บ่ <laughs> เอ้าส่งผลไม้ผู้หนึ่งส่งแซนด์วิช <laughs> ว้าเหยียบเบรกอย่างรุนแรง
เรามีแต่ผู้ให้ครับภาพดีงามเหลือเกินครับ
เอ อ ค่ะ เอาพ่อฟื้นอันนี้ก็เอามาฝากกินอยู่ในโรงครัว
ครับครับครับ
มีปลาทอดสองถุงลาบปลาดุกสอง
ครับ
เอามาให้กินกับลูกกับเต้าในโรงครัวเด้ออันนี้อาหารเช้า
ครับขอบ ครับขอบคุณนะครับวันนี้ก็
ลุงจิมมีอาหารเช้ามาให้ด้วยของเราอันนี้นั้น
ก็เป็นอาหารนะครับของแม่เพียรวานอนนะครับอ่าเอามาฝากนะครับ
อืม มีลาบปลาดุกสองแล้วก็ทอดปลาเล็กปลาน้อยสอง
อืม
ค่ะ
พ่อนั่งกินตรงศาลาเด้อ
อ่านะครับ นี่ก็เป็น
นั่งกินตรงศาลาเด้อเพิ่นวะ
อ่าอาหารนะครับอ่าแม่เพียรวานอนนะครับอ่านำมาฝากนะครับ
ค่ะ ค่ะ เอามาฝากทีมงานเรานอนนา
วันนี้ ครับก็ขอบคุณนะครับขอให้มี
เสือไปกินข้าวกับอันพ่อฟื้นก่อนก็ได้นี่
ความสุขความเจริญนะครับ
อืม ค่ะสาธุ
เออ
เมื่อวานนี้เราไม่ได้มาจอบอันคนที่จะมาดูที่มาแบ่งซื้อให้น้องอุ้มมาแหละ
โอ้ ครับครับครับ
ปรากฏว่ามาจริง
เออ
เป็นคนทำงานเกี่ยวกับกรมทางนั่นแหละจริงด้วยเพราะว่าใช้รถอันปิกอัพไลน์
ครับครับ
เราก็รู้เนาะถ้าเป็นลายก็แม่นละ
เออ เออแม่นแม่นแม่น
บ่บ่แม่นของปลอมละบัดนี้
<laughs>
เพิ่นเพิ่นว่าจะซื้อเป็นที่พักอัน
เออ
พวกวัสดุทำถนน
ครับครับ
เช่นตอหม้อเป็นต้นใครจะมาขโมยก็มาเลยแม่นบ่พ่อหมวดเพื่อนแม่นบ่
เออเออแม่นแม่นแม่น
<laughs> คันคุณแน่คุณมาขโมยเลยแม่นบ่
เออ
<laughs> ก็เลยว่าบ่มีผู้ใดเข้าดอกไล่หมอนั่นตั้งแต่เอาตั้งไว้ก็บ่มีของหายจักเทื่อวะ
เออ ครับแม่นแม่น
เขาเกรงใจอยู่คนเฮาก็บ่แม่นว่าสิละลาบละล่วงหมดดอก
อืม บ่หายดอก
ค่ะ
อืม
ค่ะเราเดินไปดูโรงครัวกันนะคะ ไปดูซิว่าแม่ดาเขาทำอะไรเมื่อวานนี้เห็นเพื่อนพากันนึ่งปลาอย่างมีความสุขลุงก็ได้กินอยู่ศาลานะก็ดีใจนำโอ้ยวะ
เออเออ
เฮาเฮ็ดเวียกกันแห้งๆก็แบบมีหมูเอาอาหารมาให้กินก็มีความภูมิใจอยู่เด้
เออแม่นดีใจ
ถึงหมู่ถึงหมู่บ่ได้เนี่ยก็ บ่ได้ขุดซอยว่าซั่น <laughs> แต่เป็นอาหารก็คือเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นเหงื่อเฮานี่ล่ะว่าติ
ครับ ครับ
บ่แม่นว่าโอ้ยเฮ็ดเวียกเขาเฮ็ดเวียกนักบ่ต้องไปใกล้เขาเดี๋ยวมันมันมันเห็นแก่ตัวนะ
อืม
<laughs> อันนี้ก็ความหักความแพงเนาะความเป็นห่วงเห็นพ่อฟื้นแบกกันเข้าไปส่งพ่อคู่ใหญ่ย่าบอกว่านี่
ครับ โอ
ให้เพิ่น้กินน้ำทางมีข้าวใหม่เพราะได้กินข้าวใหม่แล้ว
เออ <laughs>
สันยังบ่ได้กินอยู่ข้าวเฮาก็เริ่มสิตั้งท้อง
เออ
<laughs> อยู่สวนหั่น
บ่แม่นซ้ำกันบ่ครับอยู่นี่
ถ้าสิซ้ำกันนี่ล่ะกะยามัน
เออ
สวัสดีค่ะแม่เพียรอันเอาอาหารมาฝากอยู่ สวัสดีค่ะ มีลาบปลาดุกสองแล้วก็ทอดปลาสอง เอายันบ่ทันส่งพ่อเซียวแม่เซียวเดี๋ยวซะอืม
อ้างมาก่อนแน่
อืม มามามากอดแม่หน่อยละเฮ้
เอ้
ยลูกชายอีกหอมเลย
ยหอมเนี่ย
ลูกชายที่อุ้มนั่นอยู่ดงสามน้องพุ่นยังอันเขาไปเห็ดกระท่อมให้เขาอยู่
ครับ
กระท่อมไม้ไผ่หั่นละแม่ดา
ค่ะ
อืม พุ่นน่ะรถไถลุง โอเคนะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้
ไปค่ะ